สวัสดีครับ วันนี้พาพี่เปามากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ ไปหาพี่เปากันเลย แป๊บหนึ่งนู่นครับพี่เปาครับเปากินอะไรครับ
มาลูกมาเออแม่ถ่ายคลิปเร็วมานี่มา
ซูชิ นี่ครับ โอ้โห อ่ะพี่เปาเลือกเอาอะไรนะ
มามาตรงนี้มาตรงนี้มายืนดูตรงนี้ยืนดูไกลๆ
พี่เปาเลือกเอาอะไร เอาหน้าอะไร เอาหน้าอะไรมั่ง
เอา
อย่าชี้อย่าจิ้ม อย่าจิ้ม
อ่า
อย่าเอามือจิ้ม
นี่ กุ้งด้วยไหม
ก็
เอากุ้งด้วยไหม
ข้างหลังกี้ข้างหลังข้างหลัง
โอ้เอากุ้งด้วยไหมพี่เปา
ขยับมาขยับมา
อันนี้กินหอม
ขยับออกมา เอากุ้งไหม
เอาอะไร
อันนี้กินหอมเชียว
อันนี้กินได้เหรอลูก
ได้
หน้าปลาแซลมอนนะ
ย่างย่างโอเค
ย่างเหรอ
นี่ปลาไหล ลองกินปลาไหลสิ
โอเครู้เจ้าปลาไหลด้วย
เนี่ยปลาไหล
เอาปลาอะไรเหรอ
ปลาไหลไฟฟ้า
เออ
ปลาไหลไฟฟีน
อันไหนอีก
กุ้งไหม
นี่ไหมนี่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  อันนี้มันชอบ ดูมานี่อันนี้
เอาไหม
สาหร่ายไหมสาหร่าย
เอาเปล่าสาหร่ายพี่เปา
เอาไหม
เอาเอาเอาสีดำคืออะไร
สาหร่ายไงลูก แล้วนี่เอาไหมกุ้งเอาไหม
เอา
หมดไหมเนี่ยน้องกินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมด
ไม่หมด ไม่หมดจะเอาไปทำไม
หมดหมด
นี่ไงไข่กุ้งเอาเปล่า
เอาไข่กุ้งไหม
เอ
เอาดูก่อน
มีไข่กุ้งเอาเปล่า
พอยัง เอาไข่กุ้งไหม
พอละเอา
นี่อันนี้อีก นี่พี่เปากุ้งนี่ไหมนี่ครับ
อันนี้เอาหน้าปูล่างไหม
สั่งแซลมอนพี่เปานี่ของพี่เปานะนี่ซูชิ
พี่ตักเลย
อ๋อนี่ไงเธอ อ๋อเธอเธอเธอนี่ครับ
เอาถือ
อาหารพี่เปา
เปาเปามานี่ไม่ไปยุ่งกับพี่เขาเปา
ไม่ได้ยุ่ง
นี่เอาไข่ไหม
โคตรเจ็บหัว
เอาไข่ไหม ไปโขกอะไรมา นี่ไปไปโขกอะไรมาเอาพูดมา
ไม่รู้
นี่ไงนี่ค่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยนะหากินยากนะ
เออให้ปลากิน
ว่า
เอาไข่ลูก
อ่ะพี่เปาอะไร
ไม่เอาลูกพอแล้ว
บอกอะไรนะคะ ฝากกดติดตามเลยครับ มานี่มานี่หันหน้ามานี่เร็วๆ มานี่นิ่ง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 
เดี๋ยววิ่งหัวเรื่องไม่ได้
เอาไม่เดิน
ฮะเออเดี๋ยวค่อยมาตักใหม่ เดี๋ยวฉันไปป้อนนางก่อน นี่ครับ
ไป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 เหยียบปะ
กินเอง
ไปไป
ช้อนเหรอแกล้างมือถึงนี่
เออ รู้แล้วอืม
มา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 
นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปโต๊ะ โต๊ะพี่เปาฮะ
เอาโต๊ะเด็กนะมันสูงดี เอาโต๊ะเด็กไหม
ไม่ลงนั่งตรงนี้แหละ
อ่านี่เข้ากินได้ไหม
ได้
อ่า แมสออกแขวนไว้นี่ เอาแขวนไว้สีส้มอ่ะ
นี่ของฝัน
โอเค
อ่าโอเค ไว้นี่แหละ
ไอ้ป้าป้อนคำหนึ่งเดี๋ยวแม่ป้อนแล้ว
แฮปปี้เดียวเดียว
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
เอาเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะป้าเราคงจะพึ่ง
นี่ไง
แต่อันนี้อย่าพึ่งอันนี้ก่อน
โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เยี่ยมเยี่ยม
อ่ะบ๊ายบา
เดี๋ยวป้าเอาจานใหม่ให้
ย
เอาทำไม
อย่าอย่ากระดก อย่ากระดก
ไม่เอาจานนั้นก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ไปเอาจานใหม่ไง.